ทั้งตั้งค่าช่อง เราทำทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เราจะปังอย่างต่อเนื่องไหม วันเรียกว่าช่องมาดามบ้านนาสวีเดนของวัน 1 ถึง 4 บันได 4 ขั้นน่ะ วันก้าวมาเรียบร้อยแล้ว วันผ่านมันมาแบบดีงามมากๆ ขั้นที่ 5 เนี่ยแหละ พัฒนาไหม ถ้าเราไม่พัฒนาเราก็ตายกับทุกคน ตายทุกช่อง ทุกคนฟังนะ ใครที่มั่นใจว่าตัวเองทำ 1 2 3 4 แน่นมากครู 1 2 3 4 ตรงนี้อยู่ตรงไหน วันทำ playlist สอนออนไลน์ไว้หมดแล้วค่ะทุกคน ไปตั้งใจเรียนย้อนหลังเอาเลย ไม่มีอะไรเก่า เพราะตรงนั้นวันทำตาม YouTube Creator Academy ของ YouTube ทั้งหมดเลยค่ะ ว่าอันนั้นคือสิ่งที่วันทำมา วันทำแบบนั้นจริงๆเลย ผลสุดท้ายนะคะ พัฒนาช่องอย่างต่อเนื่อง คำว่าพัฒนาช่อง ก็คือการพัฒนาคอนเทนต์ของตัวเองอยู่เสมอ เราจำเป็นต้องหานะคะว่ากระแสที่มันเกี่ยวข้องกับเราตอนนั้นคืออะไร เราต้องหากระแสปังของช่องตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะคะ ถ้ามีคนไทยอยู่ที่ประเทศยูเครน แล้วทำช่อง YouTube นะคะ เขาจะดังเลยค่ะ กระแส รายงานสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน เราห้ามใช้คำว่าสงครามยูเครนรัสเซีย แต่เราใช้คำว่ารายงานสถานการณ์คนไทยในต่างแดนอาศัยอยู่ในประเทศยูเครน นี่คือการหลีกเลี่ยง นะคะ อัปเดตล่าสุดคนไทยในยูเครน 24 มีนาคม แค่นี้ค่ะ แล้วเราทำคลิป 5 นาทีพอแค่นั้น โอ้ยไม่รู้ยอดวิวจะไปแค่ไหน วันไม่แน่ใจว่ามีคนทำไหม วันขอไปส่องก่อนนะ มีช่องคนไทยในยูเครนไหมอะ วันไม่เคยมีเพื่อน ที่วันรู้จักทำช่อง YouTube ในยูเครนเลยนะคะ ยูเครนเป็นเมืองอิสลามไหม วันไม่ค่อยรู้นะคะ แต่อิสลามน่ะเขาชอบมีกฎว่าห้ามเผยแพร่หน้าตา ไม่ค่อย วันเลยไม่แน่ใจว่ามี คนไทยทำช่องยูเครนไหม เปิดใจคนไทยในเยอรมันโปแลนด์ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยสงครามในยูเครน ก็เป็นช่องคนไทยในยูเครนเล่านาที อ๋อ อันนี้ Workpoint ไม่เจอเลยนะคะ เขาไม่ดันเลยอะ เนี่ย คนนี้เรียกว่าฉวยโอกาสทุกคนดูนะคะ ไหนนะเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ อันนี้เรียกว่าฉวยโอกาส และเรียกว่าพัฒนาช่องของตัวเองได้ดีมากค่ะ ช่องนี้ เปิดใจคนไทยในเยอรมนีโปแลนด์ ช่วยผู้ลี้ภัยจากสงครามยูเครนเนี่ยนะคะ วันไม่รู้หรอกว่ายอดดูเขาเท่าไหร่ แต่วันว่าคลิปนี้เขาปังค่ะ เขามียอดวิวพุ่ง เพราะอะไรคะ เรียกว่ากระแสค่ะ คือตอนนั้นอะไรเป็นกระแส ถ้ามันเกี่ยวกับเรา เอาหมดค่ะทุกคน เกี่ยวไหม ถามใจตัวเอง แล้วเอาหมด แล้วเราทำได้ไหม เดี๋ยวเข้าไปส่องช่องเขาแป๊บหนึ่งนะคะ
The place for registration would be.
โอ้ย มีคนกดติดตามตั้ง 50,000 เลยนะคะ ช่องนี้โดนปิดกั้นอะไรสักอย่างแหละ ถ้าคนกดติดตาม 50,000 แล้วมียอดวิวหลักพันนี่เรียกว่ากากนะคะ อ๋อ เดี๋ยวขอดูก่อน เป็นช่องคนไทยหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ช่องคนไทยนะคะ เป็นช่องของอเมริกาค่ะ แต่มีการแปลภาษาทุกคนดูนะ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องคนไทยนะคะ แต่มีการแปลภาษาคำอธิบายใต้คลิปเป็นภาษาไทย ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เราไปดูเรื่องของการเพิ่มชื่อภาษาอังกฤษในชื่อช่องนะคะ อยู่ในเรื่องนั้นนะคะ อันนี้คือเขาดักหมดเลย อันนี้ไม่ใช่ชื่อช่องคนไทย แต่มีการใส่ภาษาไทยลงไป เพราะคลิปนี้เปิดใจคนไทยในเยอรมันนะคะ โอเค ทีนี้วันจะพาไปดู